รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะ กับผมบอส Mega Moto ครับ ขอถามท่านผู้ชมหน่อยครับ พร้อมจะลุยทุกสถานการณ์แล้วหรือยังครับ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะฮะ วันนี้ทางร้าน Mega Moto จัดให้นะครับกับเจ้าคันนี้นะครับ เจ้า Toyota Harrier นะครับ 3.0 นะครับ ปี 2001 นะครับ สภาพสวยจัดเลยนะฮะ บอกเลยนะครับ ดูให้เต็มตาเปิดตาและเปิดใจนะครับ ขับในเมืองก็ได้นะครับ ขับไปลุยก็ดีนะครับ แถมขับ 4 Full time โอ้โห ถ้าไม่เชื่อเหรอ เรามาดูกัน เอาละครับท่านผู้ชมก่อนจะดูสภาพภายนอกนะครับ ดูเลขกันก่อนเลยนะครับ เลขนะครับ 90 นะครับ สวยๆนะครับ มีมูลค่านะครับ บอกเลยว่าเป็นหมื่นอ่ะ แถมให้ติดรถไปเลยนะครับ ใครที่มาครอบครองเจ้า Toyota Harrier คันนี้นะครับ สภาพสีนะครับ เงาฉ่ำสดสวยนะครับ สีขาวตัดด้วยทองไหมอย่างนี้ อุ้ม
สี two-tone ไงจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น คือในยุคนั้นอ่ะเขาจะชอบฮิตเป็นรถ two-tone เนี่ยถ้าเป็นแบบรถที่แบบอยู่ในกลุ่มพรีเมียมขึ้นมาหน่อยอะไรเงี้ย
มันดูหรูหรานะมันดูมันมีคลาสเอางี้ดีกว่านะครับ
ใช่
ขับขี่อย่างมั่นใจนะครับ ด้วยระบบขับขี่แบบ full ขับ4 full time นะฮะ รถเนี่ยบอกเลยนะ นอกจากจะดูหรูหรานะ มันได้ความภูมิฐานดูดี
ใช่แล้วก็
เท่ด้วย
ใช่
พูดเองก็ได้
พอจะพูดอะไรพูดหมดแล้วไม่พูดแล้ว
<laughs> สวยจัดชัดจริงขนาดนี้นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำนะครับ การันตีสภาพโดยทางร้าน Mega Moto นะครับ เจ้าของเก่านะครับ service มาถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับ เครื่องยนต์นะครับ แม้แต่สภาพสีนะครับ เจ้าของนะครับ บอกเลยว่าดูแลรักษาดีมากๆนะครับ รถสวยดูดีแถมจัดไฟแนนซ์ได้ ใช้เงินออกรถนี่ซูมที่นิ้วก้อย แค่นี้
เดี๋ยวขอตากล้องนิดนึงนะครับนี่ ไหนๆก็ตรงนี้แล้วคันนี้จะแปลกกว่าที่เราเคยมีนิดนึง
ทำไมอ่ะ
ปกติรถที่มีสลูปก็คือสลูปที่เราเห็นปกติทั่วไปใช่ไหม
อ่าฮะ
คันนี้เขาใส่ว่าเป็นตัว water guard ตรงสลูปด้วย
ไว้ทำอะไร
กันเวลาเราเปิดกระดกเงี้ยหรือเปิดสลูปเลยมันจะแบบน้ำมันจะข้ามไป ทำให้เราไม่เปียกเวลาเราเปิด
มาดูด้านบั้นท้ายกันเลยครับท่านผู้ชมโอ้โหอวบอันขาวอวบน่าจับมากๆนะครับนึกถึงอะไรดีขาวๆอวบๆแบบนี้นะฮะ
นึกถึงรถคันนี้ไงสวยๆนี่ไง
โอเค ภายในมันเป็นยังไงเปิดซิ
ขอได้ไหม
ขออะไร
เนี่ยตัวเนี้ย
โอ้มันคืออะไรล่ะ
ก็อันนี้เป็นซับวูเฟอร์ครับนี่เป็นของ Vertex
บอกเลยว่าเสียงดีมากๆเดี๋ยวให้นี่ท่านผู้ชมดูนี่ก่อนนะครับคันนี้นะครับ
เสียงกระหึ่มมากแล้วก็อันนี้เดี๋ยวพับบอกให้ดู โชว์
3.0 นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวสิ้นเปลืองนะครับติดตั้งแก๊สหัวฉีดอย่างดีนะครับถังโดนัทนะครับเรียบร้อยนะครับไม่หมดอายุนะฮะ
อ่ะนี่พับเบาะ
พับโชว์
นี่นะครับพับนี่ได้สองข้างเลย เดี๋ยวอีกข้างหนึ่ง
โอ้ เดิมๆก็กว้างแล้วนะพับลงไปนี่กว้างขวางยิ่งกว่าเดิมเยอะนะฮะ
นี่ใช่เป็นแบบพับแบบเป็นแล้วเป็นแบบ flat floor ได้เรียบเลย
เอาออกไปดิอยากได้ไม่ใช่เหรอ <laughs> ขวางทาง
ให้ลูกค้าให้ลูกค้า
มาดูด้านเครื่องยนต์กันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมเครื่องยนต์เดิมนะครับรหัส 1MZ นะครับ V6 3,000 cc นะครับโอ้โหเป็นไง6 สูบเป็นสูบ V ด้วยแน่นอนนะครับขับกันสนุกแน่นอนนะครับน้ำไม่ดันควันไม่ไหลการันตีครับผม
ใช่ ขอเสริมให้นิดนึงคือเครื่องตัวนี้ มันจะใช้ร่วมอยู่กับเอาผาด ตัวแรกเอาผาดตัว 10 แล้วก็จะมีเป็นแคมรี่ถ้าผมจะไม่ผิดเป็นพวกไอ้รุ่นไฟบรรทัดหรือไฟย้อยถ้าข้อมูลไม่ผิดนะนั่นแหละจะเป็นเครื่องบล็อกเดียวกัน
ผิดก็หน้าแตกอ่ะแค่นั้นแหละ
นั่นแหละ ก็คือจะบอกว่าอะไรมันใช้ร่วมกันได้ไม่ต้องกลัวเรื่องอะไร
อะไรหาง่าย
ใช่
ท่านผู้ชมครับก่อนจะชมภายในนะฮะท่านผู้ชมนี่ครับเรามาดูสภาพแผงประตูกันก่อนนะครับเดิมๆนะครับหนังสีครีมตัดด้วยน้ำตาลนะครับรบกวนหน้ากล้องนะครับลงล่างนิดนึงครับเห็นไฟไหมไฟแผงประตูโอ้โหลูกเล่นเล็กๆน้อยๆนะฮะ ไว้ให้ชื่นใจเล่นๆนะครับเอาละครับดูความสมบูรณ์ของกระจกไฟฟ้าดีกว่านะครับ ลงครับขึ้นครับ เอาลงอีกสักที และต่อด้วยกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะฮะ ซ้ายครับ ขึ้นครับ ลงครับ ขวาครับผม เอาละครับทีนี้เรามาเริ่มดูภายในนะครับเริ่มจากเบาะกันเลยนะครับหนังเดิมๆนะครับมีริ้วรอยตามการใช้งานตามอายุของเขานะครับแต่โดยรวมนะครับถือว่าสวยสมบูรณ์ไหนปรับสิปรับไฟฟ้าสิ
ปรับเลย มันจะมีได้ไงพี่ไม่จ่ายค่าไฟเขาอะ
เฮ้ยทำไมก็จ่ายเดี๋ยวค่อยจ่ายดี3 เดือนจ่ายทีเขายังไม่ยกหม้อซะหน่อย
เดี๋ยวก็มายกแล้ว
คืออย่างนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้คือจากโรงงานนะครับเบาะไม่มีปรับไฟฟ้านะครับ
พี่ดึงข้างหน้าให้หน่อย เดี๋ยวบังกล้อง นี่ปล่อยให้ดูว่าล็อกอยู่ดึง พอจะโชว์พนักพิง ผลักสิ
ฮะ
ผลักลง
หักลงอีกโอ้
เออ
ใช้แรงงานกูจังเลยเนี่ยอ่ะ
อ่า อ่ะ
คอนโซลนะครับท่านผู้ชมนี่ผมแกะให้ดูดีกว่าแกะเลยแล้วกันจะให้ดูว่าเดิมๆสวยๆนะครับเอี่ยมๆนะครับไม่มีเยิ้มนะครับอันนี้นะครับเจ้าของเก่านะครับเขาปิดไว้นะครับเพื่อที่ว่าภายในจะได้ไม่เสื่อมสภาพนะฮะดูแลอย่างดีนะครับนี่ลูกเล่นอีกแล้วนี่เดี๋ยวให้ดูตอนขับขี่ว่ามันคืออะไรให้มองไว้ก่อนนะนี่ครับฟอนต์เดิมๆนะครับบอกอุณหภูมิแอร์นะครับพัดลมแอร์นะครับนี่ครับฟอนต์นะครับจากไพโอเนียนะครับ มาดูด้านฝั่งคนขับกันต่อเลยครับท่านผู้ชมแผงประตูเดิมๆนะครับเอี่ยมๆนะฮะดูปุ่มสั่งการครับสมบูรณ์นะครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับไฟนะครับเป็นไงไฟด้านล่างนะครับติดนี่เป็นไงลูกเล่นเล็กๆน้อยๆเหมือนกันนะครับ
เข้าไปหามาจากไหนเนี่ยก็พิมพ์อย่างนี้ได้เนี่ย
เดี๋ยวบอกว่ามาจากไหน
เพิ่งเคยเห็น
<laughs> เอาละครับเทสระบบกระจกไฟฟ้าดีกว่า
ครับ นี่ครับฝั่งคนขับจะได้เป็นออโต้นะครับนี่แล้วก็ขึ้น นะครับ แล้วก็เดี๋ยวโชว์พับข้างโทษนะครับ นี่ครับขึ้น ลง ซ้าย ขวานะครับแล้วก็พับไฟฟ้าครับ
เอาละครับมาดูเบาะคนขับกันต่อเลยนะครับเราขายกันแบบตรงไปตรงมาจริงใจนะครับอันนี้ขาดนะครับแต่ทำให้ได้นะครับเราทำให้เราสัญญานะครับผมพูดคำไหนคำนั้นนะครับมีแค่จุดเดียวครับที่ขาดนะครับนอกนั้นสมบูรณ์สวยๆนะครับระบบไฟฟ้าสมบูรณ์แน่นอนเทสไม่โดนตัดไฟแล้วใช่ไหม
ครับ ฝั่งนี้มีฝั่งนี้มี
อ๋อ
ครับเลื่อนหน้า ครับ นี่กระโดดข้างหน้า นะครับ กระโดดข้างหลัง นี่นะครับถอยหลังแล้วก็พนักพิงครับ นี่สมบูรณ์ทุกทิศทางครับ
อ่ะมาต่อที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยแอร์แบ็กนะฮะเดิมๆนะครับติดรถเขามาเลยนะครับคอนโซลเรือนไมล์ครับก็สวยๆนะครับเลขไมล์แท้นะครับรถคันนี้วิ่งมา 185,549 กิโลนะครับร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆนะครับไม่มีการกอไมล์นะครับส่วนด้านนี้นะครับเปิดปุ๊บไหนๆก็มองบนแล้วมา ไฮไลท์ครับสลูปครับ นี่ครับ เปิดปกตินะครับโล่งๆเห็นมือพี่ไหมเห็นมือพี่ไหม ท่านผู้ชมครับแน่นอนครับมาถึงที่นั่งผู้โดยสารกันแล้วนะครับขอเริ่มจากแผงประตูเช่นกันนะครับเป็นไงครับดูให้เต็มตาเลยนะครับริ้วรอยครับไม่มีเลยนะครับเอี่ยมสะอาดมากๆนะครับเก๊ะนะครับอยู่ครบไม่มีหักนะฮะโอ้โหสวยจริงๆนี่ครับกระจกนะครับสมบูรณ์ครับผม เอาขึ้นครับ มาดูฝั่งนี้กันต่อเลยครับ เอี่ยมอ่องอรไทยเหมือนกันนะครับดูครับไม่มีแตกไม่มีขาดนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับสวยมากๆนะครับนี่ครับเกะไม่หักนะครับกระจกครับเอาลงครับ ลื่นๆเลยครับ อ่ะทีนี้มาดูสภาพเบาะที่นั่งกันดีกว่านะครับ สวยพอไหมเตะตาพอไหมเป็นไงครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดนะครับฟองน้ำแน่นๆนะครับนั่งกันสบายๆกระชับกระชับนะฮะที่วางแขนอยู่ครบไม่มีหักนะฮะ ทีนี้ครับรบกวนกล้องซูมมานิดนึงนะครับผมลืมแจ้งให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่านี่ครับกระจกมองหลังนะครับติดตั้งกล้องมองหน้ามองหลังมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันเป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์กำลังเขาเรียกเข้าสู่อินเทรนยุคช่วงนี้ที่ต้องมีบันทึก แล้วก็นี่ถอยหลัง นี่เห็นไหม
โอ้โหเป็นไง
เขาต่อกล้องหลังไว้ให้ด้วยใส่เกียร์ถอยก็สับให้เลย
เอาเลยครับทีนี้นะครับความสบายมันต้องมานะครับบอกเลยว่าถึงจะเป็นรถสายลุยแต่ความสบายต้องมาก่อนนะครับความเย็นฉ่ำนะครับเย็นแน่นอนครับกับตู้แอร์แยกด้านหลังแบบนี้นะฮะ ลองขับจริงนะครับท่านผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวเราออกถนนใหญ่กันเลยนะครับถนนโล่งๆอย่างนี้นะครับ test เครื่องเกียร์ก่อนเลยดีกว่า
เดี๋ยวเริ่มอยากคิดดาวให้ดูนะครับ
เครื่องสัมภาระ
3,000 V6
เบาลูกเบาได้เบา
นะครับแล้วก็ไหนๆใช้ความเร็วสูงอยู่แล้วอ่ะ cruise control ต่อเลย นี่นะครับ นี่ผมกดอันนี้ขึ้น นะครับแล้วก็คันนี้จะมี overdrive นี่ครับ นี่ ใช้ได้ปกตินะครับแล้วก็อันนี้เจ้าของเก่าเขาใส่นี่เพิ่มมาด้วยนะ
วัดอุณหภูมิวัดอุณหภูมิ
นี่ วัดอุณหภูมิให้เห็นเนี่ยความอุณหภูมิปกติ 90 แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ถอยเตือนอยู่ตรงนี้
ส่วนตรงนั้นนะครับท่านผู้ชมที่ติดค้างกันไว้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับเห็นไหมนะกล้องมันจะเห็นว่าตัวเลขที่สะท้อนนะครับก็เป็นวัดความเร็ววัดรอบ
เห็นอยู่
วัดความเร็วตอนนี้46 47นะครับก็ดูแบบไฮเทคขึ้นว่างั้นเถอะได้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งนะครับ
คล้ายๆพวกรถรุ่นใหม่ๆที่แบบมี Head Up Display ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ใช่อารมณ์นั้นอารมณ์นั้น
คล้ายๆกันเลย แล้วก็มีเกณฑ์นี่พี่บอยไม่ให้ดูตรงนี้
เอาไป
ดูเก๊มันนะนี่ลูกเล่นมันเยอะนะเก๊เลื่อนออกมานี่อันแรกเก็บของชั้นแรก
มองทางหน่อยมองทางก่อน
แล้วก็เลื่อนนี่วางแก้ว
โอ้โห
แล้วตรงนี้อีกกดตรงนี้ นะ
อ๋อวางแก้วได้อีกโอ้โห
ใช่นี่
สี่ใบอ่ะวางได้สี่ใบนะครับโอ้ยมืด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 เปิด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 สันดิเปิดดิเปิดดิ
โหร้อนอ่ะ
ร้อนร้อนก็ร้อนที่คนขับมันไม่ได้ร้อนที่คนนั่งอยู่แล้ว
เปิดดิขับรถอยู่
โอ้พึ่งไม่ได้เลยนะครับสำหรับคนขับรถของผมนะครับนี่ครับแค่เปิดเลิกก็เปลี่ยนนะครับสว่างสวัยมาเชียวนะฮะ นี่นะบอกเลยนะขนาดเปิดเขาเรียก moonroof หรือสลูปดีอันนี้
โมรู้
moonroof นะฮะ
ปิดก่อนร้อน
ก็ร้อนแค่คนเดียวข้างหลังเย็นเนี่ยดูดิตู้แอร์แยกแบบนี้เย็นฉ่ำแน่นอนสบายสบาย นั่งนะครับ ผมบอกเลยนะครับ feel มันดีนะ มันนุ่มนวลกว่าที่คิดนะฮะ บอกเลยนะครับว่านั่งแบบไม่ได้แบบเด้งเด้งเด้งอย่างนี้นะนี่เด้งเอง นั่งนุ่มๆสบายๆนะครับ เมื่อกี้อุ้มเด้งเหยียบแบบที่ว่าอะไร kick down ลงใช่ไหม
ใช่
ก็แบบนั่งนุ่มๆติดหลังนิดหน่อยนะครับ feel มันได้กำลังเครื่องมันแรงนะฮะ ผมบอกเลยนะครับว่าภายในคันนี้ค่อนข้างสมบูรณ์ทีเดียวนะฮะ ติดอุปกรณ์มาต่างๆเนี่ยผมบอกเลยเนี่ยดูอย่างกล้องเนี่ยเห็นไหมชัดแจ๋วอะแจ่มแจ้งเลยปะ
เข้าเทรนยุคนี้นะ ทุกคันต้องมีกล้องหน้ารถเนี่ยแหละ
เพื่อความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินถูกว่า
ใช่
มันต้องมีของมันต้องมีนะฮะ
แล้วก็นี่วิทยุ
จุดขายจุดขาย
คือถ้าผู้ชมคนไหนดูที่บ้านเป็นชุด home theater หรือดูในรถเงี้ยที่มีแบบเสียงเบสออกได้อะคันนี้เสียงเบสคือแบบ
แน่นแน่น
แน่นๆอ่ะ
แน่นเลย
เดี๋ยวหาเครื่องวิทยุก่อน เมื่อกี้พอช่องที่เปิดประจำมันเป็นข่าวพอดี
โอ้โหนี่ไงนี่ไงตึ๊บมาเลย
นี่ เอ้า เป็นข่าวพอดี
อ้าว แล้วทำไมตึ๊บซะมาเป็นข่าว <laughs> เอาขับต่อไป
เนี่ย
ผมบอกเลยนะ feel มันได้นะครับ มันได้ทั้งความเท่นะครับทำเป็นเล่นไปนี่เมื่อกี้อุ้มเหยียบนี่แรง
แรงแรงอีกทีอีกที
มา อีกทีอีกทีโอ
เอ้ย
้ย เพิ่งเติมน้ำมันมานะ
เนี่ยเกียร์ เปลี่ยนนิ่มด้วย
เป็นไง
นี่ชูทีเดียวเกือบ100
ช่วงล่างนี่หนึบๆนะครับ
หนึบนิ่ม
นิ่มหนึบโอ้โหเอาอยู่ ว้ายไม่ได้สาดโค้งแล้วรถติดสมน้ำหน้า คุ้มค่าแน่นอนครับท่านผู้ชมสำหรับเจ้า Harrier คันนี้นะครับใช้งานประโยชน์ได้หลากหลายมากๆนะครับเที่ยวก็ได้ใช้ในเมืองก็ดีนะครับ
แล้วคือจะบอกว่าจริงๆ Harrier เขาจัดมันถูกจัดอยู่ในกลุ่มพรีเมียม SUV ไซส์กลางนะ มันก็คือเป็นแบบเขาเรียกว่ารถมันเป็นเกรดที่พรีเมียมกว่าแบบ เอาง่ายๆอะอย่าง CRV X-Trail อะ Harrier ถูกยกให้สูงกว่าเป็นพรีเมียมกว่านะ
เดี๋ยวก็โดนฟ้องหรอก
เอาเราก็พูดตามความจริง
เดี๋ยวก็โดนฟ้องหรอกพูดอย่างนี้ พร้อมจะลุยละมานานแล้ว <laughs> ฮ่าโย่นะครับใครที่เคยได้ยินประโยคนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าท่านอายุไม่น้อยแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมกับเจ้า Toyota Harrier 3.0 คันนี้นะครับสภาพสวยพร้อมใช้พร้อมเลขทะเบียนนะครับ 90 นะครับโอ้โหมีมูลค่านะครับวันนี้ทางร้าน Mega Moto จัดให้ในราคาสุดคุ้มเลยนะครับขออนุญาตเปิดราคาที่ 279,000 บาทเท่านั้นนะครับบอกแล้วนะครับว่าสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ใช้เงินออกรถแค่นี้นะครับดาวเริ่มต้นที่ 39,000 บาทเท่านั้นนะครับถูกใจนะครับมาชมตัวจริงได้ที่ร้าน Mega Moto Superbike Store นะครับหรือตามทางหน้าเพจก็ได้นะครับขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับไปอุ้มลุย อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งให้กับช่อง Mega Moto นะครับเพื่อติดตามโปรโมชั่นและรถที่เข้ามาใหม่ได้ทุกวันเลยนะครับ